จะดีแค่ไหนถ้าคุณได้รู้ตัวล่วงหน้าว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูดวง 12 ราศีประจำวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามา คุณจะสามารถจัดการปัญหาทุกอย่างได้ดีมากเลยค่ะ เรื่องการเงินก็มีสภาพคล่องดีมากเลย คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่คุณรัก หรือท่านใดที่ทำการค้าคุณก็จะค้าขายดีมากเลยค่ะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่สนับสนุนกันดี ท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นคนต่างชาติ เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม วันนี้คุณจะจัดสรรเรื่องต่างๆได้ดี เรื่องใดๆที่คุณกังวลอยู่คุณก็จะสามารถจัดการมันได้ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้หวัดไอ หรือเป็นไข้ไม่สบายได้ง่าย และให้ระวังเกี่ยวกับของร้อนหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า ด้านความรักก็จะเห็นพ้องต้องกันดี หรือบางท่านคนรักของคุณจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีเหตุต้องห่างกัน ท่านที่เป็นโสดช่วงนี้ให้รักตัวเองให้มากๆ ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องดีๆ เจรจางานทุกอย่างจะสำเร็จดีมากค่ะ ท่านใดที่ทำการค้าวันนี้คุณก็จะค้าขายดี ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะส่งเสริมและช่วยงานกันดีสำหรับท่านที่ยังโสดช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ อาจจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาต้องดูให้ดีด้วย ดูดวงราศีเมษท่านใดที่เจรจางานสำคัญให้เว้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้วันนี้จะติดขัด หรือยังไม่ได้สำเร็จอย่างใจหวัง ด้านการเงินก็ยังมีใช้คล่องตัวดีค่ะ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องท้อง ปากฟัน ลำไส้หรือภูมิแพ้นะคะ เรื่องอุบัติเหตุต้องระวังด้วยนะคะ การเดิน เข้าห้องน้ำห้องท่าหรือเดินตามฟุตบาทต้องระวังด้วย หรือท่านใดที่มีความจำเป็นต้องไปกับน้ำก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงก็ระวังเขาจะสร้างปัญหาให้ได้ค่ะ และท่านใดที่ใช้เครื่องมือสื่อสาร เครื่องมือสื่อสารของคุณอาจจะมีการผิดพลาดนะคะ และให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจา ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะส่งเสริมและสนับสนุนกันดีค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภการงานของคุณจะสำเร็จราบรื่นดีค่ะ และมีโอกาสได้เงินได้ทอง และมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนมากด้วยนะคะ และรวมถึงงานที่คุณจัดการและคุณกำลังเจรจาอยู่เนี่ยเป็นงานที่ใหญ่พอสมควร หรือท่านใดที่ทำการค้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรเครื่องกลหรือสินค้าล็อตใหญ่หรือสินค้าที่ใช้เงินเยอะก็จะค้าขายดีด้วยเช่นกันค่ะสำหรับท่านใดที่เจรจาเรื่องค้าขายที่ดินก็จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จดีด้วย ด้านสุขภาพช่วงนี้คุณอาจจะพักผ่อนน้อย อาจจะเวียนหัวได้ง่ายค่ะ และการใช้จ่ายเงินทองก็จะจ่ายไปโดยที่แบบงงๆ หรือได้ของมา ก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน นี้คุณจะคิดแผนงานต่างๆ เพื่ออนาคต และคิดหาข้อมูลหรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยเช่นกัน หรือบางท่านได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ด้านความรักยังให้การสนับสนุนกันดี ส่วนท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจแบบตื่นเต้นกระทันหัน ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ วันนี้คุณจะติดต่อประสานงานหรือติดต่อกับคนเยอะ เจรจาเรื่องสำคัญสำคัญก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จค่ะ หรือบางท่านได้พบปะเพื่อนฝูง ได้คุยกันถูกคอดี ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์ ช่วงนี้คุณจะต้องเคลียร์งานเก่าที่ค้างคาให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี และมีการปรับแผนกลยุทธ์อะไรใหม่ๆด้วยเช่นกัน และต้องระวังเรื่องคำพูด รวมถึงการสื่อสารหรืออุปกรณ์สื่อสารต่างๆ จะมีปัญหารวมถึงเรื่องสุขภาพของคุณก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอเจ็บหูเจ็บตาได้ง่ายนะคะ รวมถึงเป็นไมเกรนปวดตึงเส้นเอ็นด้วย และต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของร้อนและอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หรือมีปัญหากับของร้อนค่ะ ด้านการเงินคุณก็มีช่องทางในการทำมาหากิน หรือมีโอกาสที่จะหารายได้เพิ่มเติม หรือท่านใดที่ทำงานประจำการเงินของคุณก็ยังมีใช้จ่ายหมุนเวียนดีค่ะ ด้านความรักช่วงนี้ความรักของคุณท่านใดที่มีครอบครัวแล้วก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนกันดีสำหรับท่านที่ยังโสดช่วงนี้ก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ เข้ามาในรูปแบบของความเป็นเพื่อน ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน วันนี้คุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ถ้าอยากจะพูดอะไรก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ คิดดูให้ดี แล้วค่อยพูดออกไป เพราะว่ามันจะมีผลมากเลย และบางท่านก็จะยึดมั่นในตัวเองมากวันนี้ และบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความมั่นใจในตัวเอง ด้านการงานก็จะสำเร็จดีค่ะ ด้านการเงินก็มีใช้จ่ายเยอะ ส่วนด้านความรักช่วงนี้ความรักไม่ค่อยดีนะคะ อย่างเช่น คนรักของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือพูดคุยกันไม่ถูกคอ หรือมีเรื่องที่มันต้องขัดแย้งกัน ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแขนขา หรือเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ หรือนอนไม่ค่อยหลับ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุลสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้งานของคุณจะเยอะมาก การงานของคุณจะเยอะมากเลย คุณต้องวางแผนเรื่องการงานให้ดีอะไรมาก่อนมาหลัง เพราะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสับสนและบางทีเนี่ยแผนงานที่คุณแพลนเอาไว้มันจะไม่ได้เป็นไปตามคาด ด้านสุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้หวัดไอ และต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดด้วยค่ะ และการพักผ่อนนอนน้อย ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤศจิกวันนี้คุณจะเจรจาสำเร็จดี ท่านใดที่ทำการค้า หรือท่านที่เป็นเซลล์ก็จะค้าขายดีมาก การติดต่อสื่อสารการงานต่างๆ ก็จะสำเร็จดีมากค่ะ รวมถึงท่านใดที่โฆษณา ก็จะได้รับการสนใจมากขึ้น ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะไปเรื่อยๆ ก็จะส่งเสริมเรื่องกิจการงาน หรือส่งเสริมสิ่งที่คุณทำ แต่สำหรับท่านที่ยังโสดช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจใคร สุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปวดตึงกล้ามเนื้อ และบางท่านก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนน ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนู วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีมากๆเลย ท่านใดที่รอฟังข่าวดีคุณจะได้ข่าวนั้น หรือเจรจาเรื่องสำคัญคุณก็จะได้ข่าวดีด้วยเช่นกันค่ะ ท่านใดที่ดีลงานใหญ่ไว้ คุณก็จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ และมีโอกาสได้เงินก้อนโตด้วย ท่านใดที่มีการเจ็บป่วยอยู่ คุณก็จะหายดีขึ้น ด้านการเงินก็สะพัดดีมากค่ะ